สวัสดีครับผม วันนี้นะครับสีขาวคืออาจารย์บุญสืบมืออันดับหนึ่งนะครับ ส่วนสีแดงคือคุณทินกฤตมืออันดับสิบเจ็ด หมากกระดานนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ในกระดานนี้นะครับผมอาจารย์บุญสืบจะขึ้นเป็นม้าเทียมโคนขุนพลครับ ส่วนคุณทินกฤตจะขึ้นเป็นม้าเทียมเม็ดซ้าย เชิญชมนะครับ คุณทินกฤตนะครับ พยายามจะเอาขุนไปเก็บที่ฝั่งขวาของกระดานก่อน แต่ว่าอาจารย์บุญสืบครับขุดบ่อให้ดูอาจารย์บุญสืบนะครับผมทำเบี้ยคู่ขนานที่ริมกระดานนะครับ คุณทินกฤตจึงย้ายเรือมาที่คลองงองู อาจารย์บุญสืบครับผมกะจะตีหน้าขุนเลยนะครับ จึงขยับม้าขึ้นมา เพื่อเตรียมที่จะตีที่ช่องชอช้างห้าคุณทินกฤตนะครับผมใช้เบี้ยกินเพื่อจะเปลี่ยนทิศทางออกไป แต่ดูเหมือนไม่มีผลนะครับ เมื่ออาจารย์บุญสืบยกม้ามาที่ตานี้นะครับ ยังสามารถทำเกมลุกขุนฝั่งสีแดงได้การที่อาจารย์บุญสืบทิ่มเบี้ยตานี้นะครับ ทำให้ได้เปรียบอยู่หนึ่งปากนะครับ ดูว่าคุณทินกฤตจะแก้อย่างไร ครับ คุณทินกิจนะครับผมหลบเม็ดมาที่ช่องจอห้านะครับผมไม่ได้กินต่อจนจบสเต็ปนะ แต่ตานี้ครับผมเป็นตาที่โยสงสัยนะครับว่าจำนวนปากสู้ไม่ได้แต่อาจารย์บุญสืบกินนะครับผม แต่ถ้าเรามองดูจากตัวหมากที่เสียไปนะครับก็ยังถือว่าเท่ากันอยู่ และอาจารย์บุญสืบครับผมต่อโคนนะครับ ซึ่งเป็นการต่อโคนที่ซับซ้อนหน่อยเชิญรับชมดูครับ หลังจากที่แลกกันไปนะครับผมปีกขวาของกระดานนี้เหมือนเป็นของอาจารย์บุญสืบแล้วนะครับ คุณทินกิจนะครับชวนต่อเรือนะครับตานี้อาจารย์บุญสืบต่อด้วย ม้าตัวนี้ครับผมเดินมามีเป้าหมายจับเบี้ยหงายนะครับผม และคุณทินกิจก็รีบยึดครองยอหญิงนะครับ อาจารย์บุญสืบครับผมจึงไล่ม้าแต่คุณทินกิจตีลุกไปก่อนหนึ่งที ตานี้ครับอาจารย์บุญสืบโชว์การใช้เบี้ยหงายอย่างเหนือชั้นนะครับอันนี้โยชอบและจะจำไว้ใช้นะครับ ตานี้ครับผม คุณทินกิจทิ่มเบี้ยนะครับผม เป้าหมายคือจะเอาม้ามากินช่องคอควายสาม คุณทินกิจครับ เห็นม้าขาดทั้งตัวนะครับ เลยเอาเรือมาจับ อาจารย์บุญสืบจึงตีลุกไปก่อนหนึ่งที คุณทินกิจครับผม ตีลุกล้อขุนของอาจารย์บุญสืบอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ครับ แผนใหม่ก็คือมาจับเบี้ยกอไก่สามนั่นเอง คราวนี้ครับผมเบี้ยคอควายสามก็จะขาดไปด้วย แต่อาจารย์บุญสืบถอยม้ามารับไว้ทันนะครับ เหมือนกับอ่านออกล่วงหน้าไว้แล้วสองตา และจากการโดนลุกตานี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ อาจารย์บุญสืบนะครับผมทำเกมบุกอย่างดุเดือด เรียกได้ว่าการบุกคราวนี้นะครับผมบุกเป็นชุดนะครับผมแบบมันมากครับ อาจารย์บุญสืบครับผมถอยม้ามาปิดเพื่อที่จะเอาขุนไปทำการลุกจน แต่พออาจารย์บุญสืบตีลุกตานี้นะครับผม คุณทินกฤตก็ขอยอมแพ้นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ